นมัสการพระคุณเจ้าครับ
จ้ะเจริญพรจ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับเรามาติดตามโครงการกีฬานเภสัช โครงการพระสงฆ์องค์เณรอาพาธทั่วประเทศ ซึ่งวันนี้เรามีโอกาสได้ต้อนรับท่านพระอาจารย์มหาชัยมงคล วัดคีรีวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นครั้งที่สอง อาจารย์ฮะครั้งแรกที่เราเจอกันกี่เดือนแล้วครับ
มาเดือนก่อน
เดือนก่อนก็คือเดือนพฤษภาหรือมิถุนา
พฤษภา
พฤษภา
จ้ะ
นะครับในครั้งนั้นพระอาจารย์มาพบหลวงพ่อเนี่ยพระอาจารย์มีโรคประจำตัวมีอะไร
เป็นเบาหวานเปียก
เบาหวานเปรียบ
จ้ะ
ครับเบาหวานนี่เคยรักษามาตามสถานโรงพยาบาลมาก่อนไหม
เคยรักษาอยู่
เคยรักษากี่ปี
2 ปี
2 ปี รักษา2 ปีนี่ยังไม่รู้หัวรู้หางนะดังเดิม
อย่างแผลก็ยังไม่แห้งไม่อะไร
แผลยังไม่แห้ง
แผลก็ยังน้ำไหลน้ำหนองไอ้น้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่เลย
ใหญ่เยิ้มอยู่
จ้ะ
พระอาจารย์ได้มาพบกับหลวงพ่อแล้ว ได้ฉันยาไปกี่ชุดกี่หม้อกี่ยังไง
2 ชุด
2 ชุดเป็นยาประเภทไหนฮะ
จ้ะ เป็นยาเกี่ยวกับฟอกโลหิตแล้วก็พวกอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นแคปซูลแล้วก็ยาชง
เป็นแคปซูลใช่ไหม ชงน้ำร้อนเนี่ยนะ
จ้ะ
ครับพอพระอาจารย์ฉันมาแล้วตอนนี้มันส่งผลดียังไงฮะ
คือตอนนี้แผลมันแห้งสนิทเลยแล้วก็ขาจะเคยบวมเดินไม่ค่อยถนัดตอนนี้ก็เริ่มเดินดีขึ้น
โอ้เดินดีขึ้นแล้ว
จ้ะ
เอาแผลที่มันเคยเป็นมันแช่อย่างนั้นแต่ตอนนี้หายไวขึ้น
มันแห้งเลยคราวนี้เป็นมันไม่มีเป็นแผลแล้วอะ
อ๋อแห้งเลย ไม่มีแผลที่บวมๆก็ยุบลง
ยุบลง
แล้วระบบการเดินแล้วระบบหายใจระบบต่างๆดีขึ้นไหม
ก็ไม่หอบไม่เหนื่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วคราวนี้มันรู้สึกมีกำลังอะ
อ๋อมันรู้สึกว่ามีเรี่ยวมีแรงขึ้น
ไม่อ่อนเพลียเหมือนแต่ก่อน
อ๋อครับ
ไม่แล้วก็สายตาก็เริ่มดีขึ้นไม่ค่อยพร่ามัว
หนึ่งอันนี้พระอาจารย์ฉันยามาได้สักเดือนกว่าเนาะ
เกือบ2 เดือนเกือบ2 เดือน
เกือบ2 เดือนครับ อันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาในโครงการกีฬานเภสัชและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์องค์เณรอาพาธทั่วประเทศอยู่ขณะนี้นะก็โรคภัยไข้เจ็บนี่พระสงฆ์ยังไม่เป็นเนาะ
ไม่ได้เว้นเลยละ
ยังเป็นได้นะ
เป็นได้หมดทุกลูก
ทุกรูปนะวันนี้ท่านพระอาจารย์ก็ได้มารับยานะครับแล้วก็อยากจะให้เป็นสะพานบุญถ้าหากว่าท่านใดมีเกี่ยวกับพระสงฆ์นะพระสงฆ์ก็โทรไปหาท่านท่านมีเบอร์โทรไหม
มีจ้ะ
เบอร์อะไรครับ
087
087
246
246
4936
936 ครับนี่ก็เป็นกรณีศึกษาในโครงการกีฬานักเภสัชนะครับพระสงฆ์องค์เณรทั่วประเทศอาพาธนะครับก็มารับสมุนไพรได้โครงการนี้จะสืบเนื่องไปนะครับแล้วก็มีตู้ยาปันสุขทั่วประเทศแต่ว่าวันนี้ท่านพระอาจารย์มหาชัยมงคลวัดคีรีวงศ์อำเภอเมืองลพบุรีก็ได้มาเล่าถึงประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ บอกให้ทุกคนได้ทราบว่าอาการหลังจากที่เบาหวานแผลก็แห้งยากนะ
ยังยาก
ขาก็บวมเหนื่อยก็ออกไม่กล้ามเนื้อไม่มีแรงแต่วันนี้ครบถ้วนแล้ว
ใช่ใช่ มาเหมือนเดิมมาปกติ
มาปกติสาธุเลย
น้ำตาลก็ลงมาเกือบปกติแล้ว
เราน้ำตาลลงปกติแล้วครับครับก็ฝากไว้ด้วยฮะนี่ก็คือเป็นทางเลือกทางรอดเกี่ยวกับสมุนไพรใบยานะครับก็ท่านใดที่ได้ดูแล้วมีความประสงค์จะติดต่อก็เบอร์อยู่หน้าจอนะครับวันนี้กลับนมัสการพระคุณเจ้าอีกครั้งนะครับ
จ้ะ จ้าเจริญพรสาธุ